อีกหนึ่งตัวละครที่ช่วยสร้างสีสันให้กับซีรีส์เรื่อง Thank You Teacher ค่ะ ก็คือครูพล พรพลัง ครูประจำสอนฟิสิกส์ม.ปลายค่ะ และครูฝ่ายแนะแนวนะคะ ที่รับบทโดยศิลป์ รุจิรวนิชค่ะ ซึ่งเป็นคุณครูหนุ่มอายุ 30 กว่าปี ตัวเล็กกระทัดรัดหน้าตาสดใส เป็นครูที่มักจะพูดมากอยู่ตลอดเวลา แต่ฟังไม่น่ารำคาญ นุ่มนวลไม่ชอบการทะเลาะวิวาทหรือบาดหมางกับใครค่ะ รักสันติเหมือนไม่มีบทบาทอะไรมากนะคะ แต่อยู่ทุกเหตุการณ์เป็นคน support ทั้งโกะรับขวัญและทาวิน เป็นคนที่ทุกคนจะบ่นเรื่องต่างๆให้ฟัง ถึงยังไงเนี่ยเขาก็ดูเป็นครูที่คิดบวกที่สุดค่ะ
ฮันแน่ ใครโทรมาเหรอจ๊ะพี่ อาการแบบนี้ครูใหญ่โทรตามแน่เลย
ไม่อยากจะเชื่อ เราจะเดินดุ่มๆเข้าไปโดยที่ไม่ได้นัดเขาเนี่ยนะ ถ้าเขาไม่คุยด้วยนี่ขายหน้าแย่เลย
ถึงขั้นเดินทางมากันแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
พัง พังแน่แน่ ผมเห็น
เห็นอะไร
ผมเห็นคุณภาวินี ชงชาให้ครูโกะครับ
ฮะ
ภาวินีเนี่ยนะ
ใน EP 10 ของ Thank You Teacher นี้ถึงเวลาของเทศกาลประเมินครูทำให้ครูทุกคนต่างทำดีต่อกัน เพื่อหวังคะแนนประเมิน ได้ความเป็นลูกรักลูกชังจากผู้บริหาร เป็นความเหลื่อมล้ำในหมู่ครูกันเอง ทางด้านนักเรียนห้องกิฟต์ที่ทำตัวเหมือนมีอภิสิทธิชนกว่าคนอื่น ติดตามความเข้มข้นใน EP 10 ได้คืนนี้ค่ะ เวลา 20 นาฬิกาทาง True Asian Mall ช่อง 120 และ 239 ค่ะ
ครูทาวินแต่งตัวไงเนี่ยเข็มขัดก็ไม่ใส่ คุณทำตัวให้เป็นระบบระเบียบเหมือนครูคนอื่นไม่ได้ครูใหญ่ว่าไม่ดีเหรอครับ ถ้าเรารู้ว่าผู้ปกครองเนี่ยชอบครูคนไหนไม่ชอบครูคนไหน พวกเราต่างเห็นพ้องต้องกันว่า เราอยากให้ผู้ปกครองประเมินครูผู้สอนด้วย
ใครทำวะ
ครูก่อคะห้องเละไปหมดเลยค่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ